วันที่24พฤศจิกายน2568ตำรวจศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่เข้าจับกลุ่มนายชชยนรงค์นาคศรีสุขผู้ต้องหาหลอกกู้งเงินออนไลน์หลังผู้เสียหายถูกหลอกให้โอนเงินรวม6 29,310บาทจากการสืบสวนผู้ต้องหามีประวัติข้อกงทุมสคดีและมีหมายจับค้างอีก8หมายใช้บัญชีม้าเป็นช่องทางรับเงิน ก่อนถอนเงินสดตามตู้ ATM ในจังหวัดเชียงใหม่โดยมีภาพวงจรปิดีเนยันชัดเจนเจ้าหน้าที่ตำรวจนำกำลังตรวนค้นคอนโดวันพัส7ยอดพบผู้ต้องหาตรงตามหมายจับของยึดของกลาง22รายการผู้ต้องหาให้การรับสารภาพนำส่งดำเนินคดีต่อไป